ทุกวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าประเด็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ฝ่ายกำลังให้ความสำคัญกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ หรือที่เรามักจะได้ยินกันว่า Net Zero Carbon เนี่ยถือเป็นเรื่องที่แทบจะได้ยินกันทุก ๆ องค์กรเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งที่มาของตัว Net Zero Carbon ตรงนี้นะคะ ก็เกิดจากตั้งแต่ปี 2540 นะคะ สมัยนั้นเกิดจากพิธีสารเกียวโตขึ้นมาฉบับหนึ่ง ซึ่งหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของภาวะโลกร้อนกันแล้ว โดยสาระสำคัญของพิธีสารฉบับนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งก็จะมีการกำหนดเพดานเอาไว้ และประเทศไหนที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามได้เนี่ยก็จะมีบทลงโทษที่ชัดเจนค่ะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายตรงนี้ได้นะคะ ก็เลยเกิดเป็นการซื้อขายคาร์บอนเครดิตขึ้นมานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ Mentor พิมจะพานักลงทุนทุกๆท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับคาร์บอนเครดิตกันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่าตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจรูปแบบใหม่ที่จะเข้ามาช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มพลังงานทดแทนได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะคะ อย่างที่ Mentor พิมพ์เคยบอกไปแล้วว่ามันมีจุดกำเนิดมาตั้งแต่ปี 2540 ในพิธีสารเกียวโตถูกไหมคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้ถูกกำหนดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ แต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยก็ได้แสดงเจตนารมณ์ที่อยากจะเข้าร่วมการลดโลกร้อนในครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะเห็นได้ว่าวิวัฒนาการในเรื่องของคาร์บอนเครดิตในบ้านเราเนี่ยก็จะสอดคล้องกับที่มาของตลาดโลกด้วยเหมือนกัน รวมถึงทุกวันนี้เนี่ยเราก็สามารถมีตัวคาร์บอนเครดิตมาเก็บเอาไว้ หรือว่ามาซื้อขายได้นะคะ ผ่านการดำเนินงานโครงการต่างๆนะคะ อย่างเช่น การปลูกป่าหรือว่าการใช้ไฟฟ้าพลังงานทดแทนอื่น ๆ เป็นต้นค่ะ พอย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องของตลาดคาร์บอนเครดิตของโลกเรานะคะ ตอนนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือตลาดภาคบังคับ แล้วก็ตลาดภาคสมัครใจนั่นเอง ซึ่งตลาดภาคบังคับเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่มีกฎหมายออกมาบังคับที่ชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างในตลาดพวกนี้ก็จะเป็นในแถบพวกยุโรปนะคะ สหรัฐอเมริกาหรือว่าจีนเป็นต้นค่ะ โดยตลาดเหล่านี้เนี่ยก็จะมีปริมาณการเทรดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ประมาณ 17% ทั่วโลกนะคะ ราคาขายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการในแต่ละกลุ่มประเทศนั้นๆ อย่างในยุโรปเนี่ยเขาอาจจะมีความต้องการเรื่องตัวคาร์บอนสูงหน่อยก็จะมีราคาขายเฉลี่ยกันอยู่ที่ 60-80 เหรียญต่อตันนะคะ ขณะที่ในกลุ่มของประเทศจีนเนี่ยก็เป็นตลาดภาคบังคับได้ไม่นานก็จะมีราคาขายกันอยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญต่อตันเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะราคากลางของตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ 25 เหรียญต่อตันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์กันออกมาค่ะว่าในอนาคตถ้าเกิดเราต้องการที่จะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จริงๆ หรือว่าต้องการเข้าสู่นโยบาย Net Zero Carbon ให้ได้เนี่ยความต้องการตัวคาร์บอนเครดิตก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ราคาเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวขึ้นมาถึง 80-150 เหรียญต่อตันในช่วง 12-13 ปีข้างหน้ากันเลยทีเดียวค่ะส่วนถัดมานะคะเรามาดูในตลาดอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะ ตลาดนี้ก็เรียกว่าตลาดภาคสมัครใจนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่จัดตั้งขึ้นมาโดยไม่ได้มีกฎหมายบังคับ
Okay.
แต่ว่าเป็นการสมัครใจทำขึ้นมาด้วยกันเอง ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็นับว่าอยู่ในกลุ่มของตลาดนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยเครดิตที่มีการซื้อขายในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีตัวเครดิตที่เราเรียกกันย่อๆว่าเครดิต t-ver นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีการซื้อขายกันภายในประเทศได้แล้ว ซึ่งลูกค้าที่เขาเข้ามาซื้อเครดิต t-ver จากทางประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเป้าหมายเพื่อเป็นการโปรโมทบริษัทนะคะ เพื่อที่จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร รวมถึงในบางบริษัทเนี่ยอาจจะมีการส่งออกสินค้าออกไปขายไปยังต่างประเทศถูกไหมคะ อย่างเช่นในแถบยุโรปพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนเครดิตตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็นส่วนช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะพูดถึงในเรื่องของคาร์บอนเครดิตในบ้านเรากันบ้างนะคะ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ราวๆปีหนึ่งประมาณ 354 ล้านตันคาร์บอนนะคะ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการประกาศนโยบายออกไปว่าในช่วง 7 ปีข้างหน้าเนี่ยจะลดการปล่อยก๊าซลงให้ได้ประมาณ 111 ถึง 139 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวเลขนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ โดยจากข้อมูลของโครงการ t-ver ในบ้านเราแล้วเนี่ยปัจจุบันก็จะมีปริมาณคาร์บอนเครดิตที่ได้รับการรับรองไปแล้วราวๆ 14 ล้านตันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากในเรื่องของโครงการพัฒนาพลังงานทดแทนค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมกลุ่มโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนต่างๆเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันในเรื่องของคาร์บอนเครดิตกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเรามาเจาะลึกกันดูอีกทีนึงเนี่ยใน 14 ล้านตันคาร์บอนตรงนี้นะคะ จะมีเพียงแค่ 2 ล้านตันคาร์บอนเท่านั้นค่ะที่มีการซื้อขายออกมาแล้วในปัจจุบันนะคะ ซึ่งตัว 2 ล้านตันคาร์บอนตรงนี้ค่ะ ราคาขายก็ยังไม่ได้เป็นราคากลางนะคะ ก็จะเป็นราคาที่ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเนี่ยมีการตกลงกันเอง
Okay.
ดังนั้นเนี่ยก็เรายังไม่ได้มีราคากลางตรงนี้ออกมา ราคาเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถไปเรียกร้องกันเองได้เลย ถ้าเกิดเราอิงข้อมูลล่าสุดนะคะ จากในส่วนของ TGO ที่เป็นหน้าเว็บไซต์แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าราคาเฉลี่ยนะปี 2566 ก็จะอยู่ที่ราวๆ 36 บาทต่อตันนะคะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ออกมาว่าแนวโน้มทิศทางราคาตัวคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยของเราเนี่ยจะเริ่มมีทิศทางที่ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามทิศทางราคาตลาดโลกนั่นเองค่ะ พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าความสามารถในการเติบโตของตลาดคาร์บอนในไทยเนี่ยก็นับได้ว่ายังมีช่องว่างที่จะเติบโตขึ้นได้อีกมากในอนาคตเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาลองวิเคราะห์กันดูในเรื่องของมูลค่าคาร์บอนเครดิตในกลุ่มโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่ทีมวิจัยบล.เอเชียพลัสศึกษากันดูบ้างนะคะ เราก็จะพบว่ากลุ่มตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยก็ได้เริ่มมีการขอคาร์บอนเครดิต t-ver กันมาบ้างแล้วนะคะ หลายโครงการซึ่งมีมูลค่ารวมราวๆอยู่ที่ประมาณ 4.3 ล้านตันคาร์บอนค่ะ โดยใน 4.3 ล้านตันคาร์บอนนี้นะคะ เราก็ได้มีการสอบถามไปยังผู้บริหารนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพบว่าเป็นการขอคาร์บอนมาเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้มีการซื้อขายออกมาในปัจจุบัน เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีราคากลางที่แน่นอนนะคะ รวมไปถึงว่าแนวโน้มราคาคาร์บอนเครดิตในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นมากๆด้วย ดังนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับการขอคาร์บอนมาเก็บเอาไว้ก่อนนะก็ยังไม่ได้มีการขายออกไปนั่นเองค่ะ
Okay.
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาประเมินมูลค่ากันเบื้องต้นนะคะ เราก็ลองอิงปริมาณคาร์บอนในแต่ละบริษัท มาอิงกับราคาเฉลี่ยล่าสุดที่ 36 บาทต่อตันเนี่ยก็จะพบว่ามูลค่าคาร์บอนเครดิตของแต่ละบริษัทเนี่ยยังมีสัดส่วนที่น้อยมากๆอยู่นะคะ คิดเป็นเพียงแค่ 0-2% ของประมาณการกำไรในปี 66 เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยถือเป็นเรื่องที่ว่าเราอาจจะต้องรอในเรื่องของตัวคาร์บอนเครดิตให้มีแนวโน้มหรือว่ามีวิวัฒนาการที่จะเติบโตขึ้นได้ในอนาคตก่อนนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในกลุ่มบริษัทเหล่านี้เนี่ยเราก็จะพบว่ามี 2 บริษัทด้วยกันนะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการนำคาร์บอนตัวนี้มาขายออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวของ BCPG และ TPI Polene Power ค่ะ แต่สัดส่วนหรือว่ารายได้ที่ได้กลับมาเนี่ยก็ยังคิดเป็นสัดส่วนที่ยังน้อยมากๆ แล้วก็ยังไม่ได้มีนัยยะอยู่ค่ะ ดังนั้นเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะคะก็ถือเป็น เรื่องใหม่ที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีวิวัฒนาการต่อไปเป็นยังไง อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับกันเลยว่า เรื่องนี้ถือเป็นหนึ่งในธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มพลังงานทดแทนได้นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือสาระความรู้ที่ Mentor พิมพ์นำมาฝากทุกๆท่านกันในวันนี้นะคะ กับรายการ Reviewer รายการรีวิวหุ้นที่จะทำให้การลงทุนเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกๆคน ลงทุนแบบมีเทคนิคแบบกูรูตัวจริง เพราะมี mentor มารีวิวเวอร์หุ้นเด่นให้ฟัง แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นการรีวิวหุ้นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวต้องคอยติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ